สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็ง ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีมะเส็งมีอิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่การเดินทาง ไพ่การสื่อสารนะคะ แล้วก็ไพ่การเคลื่อนไหวนะคะ เกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้ค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ กับเรื่องของการทำงานหรือการปรับเปลี่ยนเรื่องของธุรกิจต่างๆด้วย โดยเฉพาะธุรกิจนะคะที่มีเรื่องของการสื่อสารการขนส่ง ธุรกิจทางไกลนะคะ ธุรกิจออนไลน์ค่ะ หรือแม้แต่นะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อมาแล้วขายไป เป็นธุรกิจที่แบบค่อนข้างมาเร็วแล้วก็ไปเร็วนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่านะคะบ่งบอกในเรื่องของศักยภาพเรื่องของความกระตือรือร้นของคนที่เกิดปีมะเส็งด้วยนะคะ รวมถึงบางคนก็อยู่ในช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนกับเรื่องของการทำงานหรือการปรับระบบด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าก็ยังเป็นไพ่ที่ยังเกิดโอกาสแน่นอนเพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือน มันจะเป็นช่วงต้นเดือนที่ค่อนข้างยุ่งมากๆนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับในช่วงต้นเดือนนะคะ ฉะนั้นในช่วงต้นเดือนอาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงแล้วก็วางแผนกับเรื่องของการทำงานให้มากนะคะ แต่ถ้ามองในตำแหน่งของหัวหน้าก็ยังเป็นตำแหน่งที่ดีนะ แล้วก็ตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารก็ยังเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ แต่ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนี่ต้องระวังนะต้องพูดคุยให้ชัดเจนหรือสร้างกฎนะกับเรื่องของการทำงานนะคะ ที่ชัดเจนเลย รวมถึงนะคะถ้ามีการร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนหรือกับญาติพี่น้องนะคะ ยังต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหานะคะ กับเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้ด้วยอะค่ะ มันจะเป็นงานที่เข้ามาแบบรีบๆ แล้วก็อาจจะเป็นงานที่เราเพิ่งเปลี่ยนระบบแล้วมันก็ยังมีปัญหาอยู่ ซึ่งเราก็ยังเห็นในเรื่องของปัญหาแล้วก็ต้องค่อยๆแก้ไปนะคะทำให้เรื่องของการทำงานอาจจะมีความวุ่นวายบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเนี่ยนะคะ อาจจะต้องแบบระมัดระวังเรื่องของปัญหาหรือความขัดแย้งกันให้มาก รวมถึงบางคนเนี่ยนะคะมีเรื่องของการนะคะไปซื้อสินค้านะคะจากต่างประเทศมาทำการค้าการขายด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของความล่าช้านะในเรื่องของการเดินทางในช่วงนี้ด้วยหรือถูก เหมือนกับการเดินทางของสินค้ามาถึงช้านะทำให้เรื่องของนะปัญหากับเรื่องของการที่เราต้องมาขายหรือการไลฟ์สดต่างๆเนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่องของการเลื่อนก็ได้ ตรงส่วนนี้อาจจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ เราก็ไปวางแผนให้ดีละกันนะแล้วก็บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะลกสต็อกนะคะ ซึ่งถือว่าลกคลังสินค้าแหละคลังสินค้ามันมีในเรื่องของสินค้าค่อนข้างมาก ก็อาจจะนำในเรื่องของสินค้ามาลดนะคะ หรือมาทำให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะฉะนั้นก็ถือว่านะคะ อิทธิพลของไพ่งานนี้ก็ยังขึ้นไพ่อัศวิน ซึ่งเป็นไพ่ที่มีการเคลื่อนไหว แล้วก็เรื่องลูกน้องเรื่องบริวารก็เข้ามาส่งผลในด้านดีนะคะ แล้วก็ไพ่เจ็ดไม้ก็คือคนขยันนั่นแหละนะคะแล้วก็ไม่ค่อยกลัวกับเรื่องของปัญหาอะไร เพียงแต่ว่ามันมีอิทธิพลของไพ่ปัญหาบ้างคือ5ไม้ ก็คือเรื่องของธุรกิจที่มีการแข่งขัน แล้วก็เรื่องของอารมณ์เรื่องของความขัดแย้งนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาบ้างนะในตำแหน่งของเพื่อนนะคะ หรือคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเราก็ไประวังนะคะ แต่มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างคนที่เกิดปีมะเส็งก็ยังจัดการได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่3เหรียญนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่7เหรียญนะ รายได้การเงินก็ยังเกิดสภาพคล่องอยู่ หรือว่าหักลบนะคะ ต่างๆนี่ก็ยังเกิดกำไรแหละนะคะ จะเรื่องของการเงินต่างๆนะคะ ก็ยังนะคะทำให้นะคะเกิดในเรื่องของรายได้นะคะที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งอยู่ เพียงแต่ว่าเดือนนี้มันมีปัญหาในเรื่องของไพ่เสียหายมาก ก็เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงบ้าน ปรับปรุงร้านนะคะ หรือบางคนก็ปรับปรุงในเรื่องของคลังสินค้าต่างๆด้วยนะ รวมถึงนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง เรื่องบริวารลูกน้อง เรื่องลูกเข้ามาบ้างในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ไปควบคุมเรื่องของการเงินนะคะ แต่มองว่านะคะปัญหาการเงินไม่น่าจะมากนะ เพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่กำไรนะคะ หรือโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ต้องมองว่าเดือนนี้นะคะยังไม่เด่นกับเรื่องของความรักนะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ที่แบบ คนโสดขึ้นเยอะอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ยังเป็นความรักที่เกิดความไม่ลงตัวโดยเฉพาะไพ่แทมเบอร์แลนด์เนี่ย อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยมากกว่า1คนก็ได้ แต่ว่าการพูดคุยหรือการพัฒนาในเรื่องของความรักกันนะคะ อาจจะยังไม่ชัดเจนหรือยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง อิทธิพลของไพ่8ถ้วยอีก 8ถ้วยคือไพ่คนโสดรักระยะไกลหรือรักทางไกลอะนะคะ ช่วงเวลาไม่ตรงกันด้วยนะคะ ฉะนั้นเรื่องของความรักต่างๆสำหรับคนโสดนี่อาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นในช่วงนี้ค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความสัมพันธ์ก็ต้องปรับกัน เพราะมีไพ่ความรักนะคะ เสียหายนะ เกิดขึ้นในช่วงนี้ การมีปากเสียงกันนะคะ หรือในเรื่องของแบบคู่ครองความรักทำไมกลับค่ำจัง ทำไมแบบกลับเช้าจังอะนะคะ แล้วก็นะคะ มีปัญหากับเรื่องของความระแวงสงสัยต่างๆ ในเรื่องของการมีปากเสียงกันด้วยนะ หรือบางคนก็เอาแต่ทำงานนะ จนไม่มีเวลาให้กันนะคะ ฉันต้องปรับนะคะ หรือต้องเติมความหวานกันให้เยอะค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็เรื่องของการผ่าตัดค่ะ โดยเฉพาะไม่ควรที่จะเดินทางช่วงค่ำช่วงมืดนะคะ หรือสถานที่เปลี่ยวๆหรือสถานที่อันตรายคนเดียวนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการหลับในแหละ ในช่วงที่เราเดินทางหรือขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยนะคะ จะข้ามถนนหนทางอะไรก็ต้องมองซ้ายมองขวานะคะ แล้วค่อยข้าม ถ้ามีทางม้าลายก็ต้องไปใช้ทางม้าลายหรือสะพานลอยนะ มันจะได้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ มีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ อาการพักผ่อนน้อย การทำงานของไตหรือกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบนะคะ รวมถึงนะคะ ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนะ แล้วก็การทำงานของตับหรือฮอร์โมนค่ะ ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ ฉันต้องดูแลตัวเอง แล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของความประมาท แล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ควรที่จะหาเวลาไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็ต้องพยายามดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอด้วย แล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ค่ะเพราะว่าบางคนก็มีโอกาสนะ ที่จะมีปัญหาแบบอุบัติเหตุจากการทำงานด้วยตรงส่วนนี้นะคะ เราก็ไประวังนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า คนที่เกิดนะคะในแต่ละวันเป็นอย่างไร คนที่เกิดปีมะเส็งวันอาทิตย์นะคะ ถือว่าการเปลี่ยนแปลงกับเรื่องของการทำงานต่างๆ ส่งผลในด้านดี อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานหรือมีการยกย้ายตำแหน่ง หรือแม้แต่เรื่องของการเดินทางติดต่อธุรกิจการงานนะคะ ทั้งในและต่างประเทศ หรือทั้งในจังหวัดหรือต่างจังหวัดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดสภาพคล่องค่ะ การพูดคุยหรือการสื่อสารต่างๆนะคะ ก็ประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดี รวมถึงเรื่องของการเดินทางต่างๆด้วยนะคะ จะเข้ามาเคลื่อนไหวค่อนข้างมาก ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะนะถือว่าการเงินยังเข้ามาหมุนเวียนนะคะ แต่ยังต้องระวังการหมุนจ่ายอยู่นะคะ แต่ถือว่าก็เป็นเรื่องของการเงินต่างๆ ที่ยังเข้ามาทำให้เกิดสภาพคล่องอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่ชัดเจน คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ แล้วอยู่ไกลกันต้องปรับ หรือต้องเติมความสัมพันธ์กันให้มาก คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ ถือว่าโดดเด่นกับเรื่องงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเด่นมากค่ะ แล้วก็อาจจะมีคุณสุภาพสตรีเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานด้วยนะคะ ส่วนการเงินรายได้มาจากงานค่ะ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกเอาเปรียบด้านการเงินบ้างในช่วงนี้นะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ความรักต้องไปปรับกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ แต่เดือนนี้ต้องขยันให้มากหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานหรือสร้างผลงานให้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าหาลูกค้า การไปแข่งขัน การไปประมูลงาน การไปสมัครงานนะคะ หรือว่าการทำงานนะคะ อาจจะต้องแบบสร้างผลงานนะคะ ให้ผู้ใหญ่ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ด้วยนะคะ ต้องเคลื่อนไหวให้มาก อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ แต่คิดว่านะคะยังทำให้นะคะ การทำงานหรือความขยันของเราเป็นที่โดดเด่นอยู่นะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้มาจากงานค่ะ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่จะยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือกำลังทำบ้านนี่นะคะ อาจจะต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสที่จะพบรักกระทันหันนะ แต่ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องแบบค่อยเป็นค่อยไป ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักอยากให้เติมความหวานกันค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ เดือนนี้ค่อนข้างมีปัญหากับเรื่องงานนะคะ การทำงานนะคะ ไม่เป็นไปตามเป้าหรือกำหนดที่ตั้งเอาไว้นะคะ โดยเฉพาะคนไหนที่แบบสั่งสินค้าจากต่างประเทศนะคะ อาจจะมาไม่ตรงตามกำหนดนะ หรือว่าไม่ตรงตามปกนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของช่วงเวลาการทำงานต่างๆ ก็ยังมีปัญหาอยู่ โดยเฉพาะธุรกิจที่มันต้องพึ่งกับเรื่องของตัวกลางตัวแทน หรือเรื่องของการขนส่งเข้ามาในช่วงนี้นะคะ มันก็ยังเป็นช่วงที่ต้องปรับเปลี่ยน หรือยังมีปัญหาให้เราต้องวางแผนให้ดีนะคะ แล้วก็เรื่องลูกน้องเรื่องบริวารด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่มีการปรับบุคลากรนะคะ หรือว่าปรับในเรื่องของช่วงเวลาการทำงานให้มันสอดคล้องกันด้วยในช่วงนี้ค่ะ ฉะนั้นนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ยังเหนื่อยกับเรื่องงาน หรือว่าโอกาสกับการยกย้ายงานต่างๆนะคะ ยังเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังมากอะค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีการห่างกันหรือแยกกันอยู่นะ หรือเกิดความไม่เข้าใจอะค่ะ ฉันต้องปรับกันให้มากนะคะ สุขภาพร่างกายการพักผ่อนน้อยค่ะ หรือปัญหาการทำงานของไตหรือเรื่องช่องท้องนะคะ กระเพาะอาหาร คือรับประทานอาหารไม่เป็นเวลานะคะ เราก็ต้องไปปรับ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ปัญหากับเรื่องงานก็ยังเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะถูกเรียกไปตำหนินะคะ หรืออาจจะถูกเรียกนะคะ ไปพูดคุยในช่วงนี้นะคะ คืออาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ถูกร้องเรียนนะคะ แล้วก็เรื่องของพฤติกรรมกับเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ ก็เหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหาในช่วงนี้ด้วยค่ะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของพฤติกรรมการทำงาน แล้วก็เรื่องของคำพูด เรื่องของการเจรจาด้วย ต้องทำงานให้เรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะเดือนนี้อาจจะถูกกดดันบ้าง แต่เราต้องตั้งใจ แล้วก็ต้องพยายามนะคะ มีความมุ่งมั่นมากๆนะกับเรื่องของงานด้วย ส่วนคนที่ทำธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงค่ะ แต่ยังเห็นอิทธิพลของไพ่เป้าหมายอยู่ ถ้าเรามีเป้าหมายกับเรื่องของการทำธุรกิจที่ชัดเจน และมันโดดเด่นกับคู่แข่งนะคะ ก็อาจจะเป็นอีกแนวหนึ่งที่อาจจะใช้ให้เกิดประโยชน์หรือเกิดความน่าสนใจ หรือเกิดความแตกต่างกับธุรกิจที่คล้ายกันนะคะ ฉะนั้นการแข่งขันด้านธุรกิจกับสินค้าเดียวกันมันอาจจะเกิดขึ้นบ้าง แต่ความโดดเด่นหรือเป้าหมายของธุรกิจของเราเนี่ยจะเป็นตัวเสริมนะคะ ทำให้เรื่องของสินค้าหรือธุรกิจตรงนี้นะคะ มีเรื่องของความแตกต่างออกไปค่ะนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังสอบหรือกำลังแข่งขันนะ หรือรอการบรรจุอยู่นะ มันก็ยังมีปัญหานะ เพียงแต่ว่ายังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่มีโอกาสที่จะถูกบรรจุนะคะ ปรากฏขึ้นอยู่ แต่ต้องพยายามไงนะ หรือบางคนก็สอบข้อเขียนไปแล้ว หรือสอบในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ หรือแม้แต่สอบการปฏิบัตินะคะ เราก็ต้องทำเต็มที่ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังมากนะคะ อาจจะต้องรัดเข็มขัด ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกันนะ โอกาสถูกเทถูกทิ้งหรือเลิกกันสูงนะ หรือสามีภรรยาก็มีปากเสียงกันนะคะ ต้องปรับค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ ถ้าทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับเป็นช่างเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วก็ทำงานเป็นหมอเป็นแพทย์นะ หรือทำงานในโรงพยาบาล ทำงานค้าขายในตลาดนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำประกันนะ ธุรกิจด้านประกันต่างๆด้วยนะคะ หรือการทำงานที่แบบตกแต่งภายในนะ หรือขายเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ อันนี้มองว่านะคะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องอะค่ะ แต่ว่างานมันก็จะเป็นงานที่แบบยาก หรือว่ายังเป็นงานที่เราแบบอาจจะถูกเรียกไปแก้นะคะ หรือบางคนเนี่ยนะก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาตรงส่วนนี้นะ แต่ว่าอาจจะมีลูกค้าติดต่อมาให้เราไปซ่อมบ้านให้นะ หรือไปแก้งานให้นะคะ ตรงส่วนนี้ค่อนข้างมากในช่วงนี้ค่ะ ฉะนั้นมองว่างานอาจจะมีปัญหาบ้างวุ่นวายบ้าง แต่ถือว่าถ้าเราตั้งใจจริงๆนะ ยังเกิดโอกาสแล้วธุรกิจต้องเน้นการบริการนะคะ กับคนที่อาชีพเกี่ยวข้องนะ ส่วนคนที่แบบทำงานประจำหรือทำงานบริษัทหรือนะคะทำงานในออฟฟิศเนี่ยนะคะ ต้องระวังเรื่องของการมีปากเสียงกันนะ โดยเฉพาะนะคะตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่ตำแหน่งของหัวหน้านะคะ อาจจะเข้ามากดดันกับเรื่องงานด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ ต้องใจเย็นค่ะ แล้วก็ขอโอกาสนะคะ แล้วก็นะคะอาจจะต้องนะคะทำให้เต็มที่ด้วย คือบางคนเนี่ยอาจจะแบบถูกปลดฟ้าผ่าก็ได้ หรือให้งานนะคะเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ซึ่งเราต้องเตรียมความพร้อมตรงส่วนนี้ แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยเรื่องของความใจร้อน เรื่องของปัญหาความขัดแย้งต่างๆเนี่ยจะต้องอย่าให้เกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินที่ค่าใช้จ่ายยังมากค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่ประกอบอาชีพข้างต้น หรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือมีโอกาสพบรักกระทันหันนะคะ คือคนที่ทำงานอาชีพข้าราชการด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าเกี่ยวข้องนะคะ แต่มันก็เป็นหนึ่งใบที่เกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายแหละ ฉะนั้นอาจจะต้องเตรียมความพร้อมนะกับเรื่องของการทำงานหรือปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้อย่างมีสตินะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยอาจจะมีปัญหากันมากนะ แต่มองว่านะคะยังกลับมาปรับกันหรือกลับมาอยู่ด้วยกันได้อะนี่ต้องให้ไปปรับสุขภาพร่างกายเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ต้องระวังค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถือว่าโดดเด่นกับเรื่องงานนะคะ อาจจะมีงานเข้ามาค่อนข้างมาก การเงินก็ส่งผลในด้านดีนะ รายได้เกิดสภาพคล่อง แต่อยากจะให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหรืออาจจะรักเพื่อนตัวเอง คือเป็นแบบ รักแบบเกินเพื่อนนะแต่ความสัมพันธ์มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวค่ะ แล้วก็ยังไม่ใช่รักที่แท้หรือรักที่ยั่งยืนนะ ฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่อยากให้ไปปรับกันนะคะ แล้วก็เติมความหวานกันให้มาก เพราะว่ายังเห็นอิทธิพลของไพ่มือที่3นะ หรือคู่ครองคนรักอาจจะติดเพื่อนมากเกินไปด้วยนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องปรับกันให้เยอะค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือวันจันทร์ วันอังคาร วันอาทิตย์ วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ค่ะ ก็คือวันพุธ วันพฤหัสบดี แล้วก็วันศุกร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร โอ้ไพ่แสงสุขก็บอกว่าต้องจับตาดูให้ดีเลยนะ งานในช่วงนี้จะมีปัญหาค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ทำให้เกิดความเครียดนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขก็บอกว่าเนี่ย ต้องระวังปัญหาการเงิน ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินเข้ามาหลอกลวงให้เสียทรัพย์ หรือยืมไปแล้วนะคะ ก็แบบ ยืมไปแล้วแล้วก็บอกให้เรารอหรือเอาเงินมาคืนเนี่ยรอแล้วรออีกนะคะฉะนั้นเรื่องของการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้นะคะ อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งนะคะต่างๆนะที่อาจจะเข้ามานะคะ ในเรื่องของการเงินด้วยค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเปิดใจละนะคะแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ใช่รักที่ยั่งยืน ฉะนั้นอย่าเพิ่งเทใจต้องใจเย็นๆค่ะ มันยังมีความแบบแตกต่างนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่มันยังคาบเกี่ยวในเรื่องของความรัก หรือว่าเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยนะฉะนั้นอาจจะต้องทำให้ชัดเจนนิดนึง หรือต้องดูความชัดเจนนะคะ กับเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามาด้วย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็ต้องปรับกันเพราะปัญหาเรื่องการเงินเรื่องผลประโยชน์จะเยอะนะคะ ฉะนั้นต้องปรับกันให้มากค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ก็ปัญหาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟ ไฟช็อต ไฟดูดค่ะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกนะคะ ก็คือปวดกระดูกข้อมือหรือฝ่ามือนะคะ แล้วก็อาการปวดเหงือกปวดฟันค่ะ แล้วก็เรื่องลูกเรื่องบริวารนะ อาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ ก็คือต้องระวังลูกด้วยนะ บางทีลูกชอบไปเล่นตรงแถวปลั๊กไฟอ่ะ อันนี้ต้องดูให้ดีไม่งั้นมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ